สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้ก็เช่นเคยผมก็มารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 20-22 ธันวาคม 2567 นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้นั้นก็มีการปรับตัวลดลงอีก1วันเพราะว่าราคาต่างประเทศนั้นก็มีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องมา 2-3 วันแล้วนั่นเองครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราดีขึ้นหรือไม่ดีอย่างไรนั้นก็มาจาก7สาเหตุนี้นะครับก็คือ 1 สภาพอากาศ 2 ก็คือการใช้ยาง 3 เศรษฐกิจของโลก 4 ก็คืออัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5 ก็คือราคาของน้ำมันตลาดโลก 6 ก็คือการเก็งกำไรและ 7 ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับเราก็จะมาเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 47 บาท 10 สตางค์ปรับลดลง 50 สตางค์ราคาท้องถิ่น 71 บาท 10 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 74 บาท 20 สตางค์ปรับลดลง 50 สตางค์ราคาท้องถิ่นก็คือ 71 บาท 20 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 75 บาท 50 สตางค์ปรับลดลง 50 สตางค์ราคาท้องถิ่น 72 บาท 50 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% 62 บาท 50 สตางค์ปรับลดลง 10 สตางค์ราคาท้องถิ่น 59 บาท 50 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 31 บาท 25 สตางค์ปรับลดลง 5 สตางค์ราคาท้องถิ่น 27 บาท 25 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 34 บาท 37 สตางค์ปรับลดลง 6 สตางค์ราคาท้องถิ่น 31 บาท 37 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 40 บาท 62 สตางค์ปรับลดลง 6 สตางค์ราคาท้องถิ่น 37 บาท 62 สตางค์และยางก้อนถ้วยหรือยางเครป DRC 70% 43 บาท 69 สตางค์ปรับลดลง 7 สตางค์และราคาท้องถิ่น 41 บาท 69 สตางค์นั่นเองครับตรงนี้จะเป็นของราคาตลาดกลางนะครับส่วนราคาท้องถิ่นนั้นแต่ละพื้นที่ราคาการซื้อขายราคาจะไม่เท่ากันตรงนี้นะครับผม ปรับลดหรือลงก็ราว 3 บาทนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มนั้นราคาทิศทางของแต่ละตลาดนั้นตั้งแต่เช้าเมื่อวานกับเช้าวันนี้มีการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั่นเองครับ